สวัสดีครับวันนี้ครับผมก็ vampireblack ศูนย์หนึ่งสาม ก็จะมาถ่ายฉากจบของเกม SCP ศูนย์แปดเจ็ด ครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะจุดจบที่ชั้นไหน ก็มาเดินกันไปเรื่อยๆครับเป็นเพื่อนกันหน่อย
ตอนนี้นะคะมีแขกรับเชิญอยู่ข้างๆนะคะ ชื่อเชียร์จาก channel Cheerfulromance ค่ะ เราจะมาช่วยกันลุ้นนะคะว่า เราจะเจออะไรชั้นไหนไง ชั้นหกสิบเจ็ดแล้วนะเราลุ้นมาทุกชั้นที่ลงเลยนะคะนี่ก่อนจะถึงชั้นหกสิบเจ็ด ก็ที่ลงมาเมื่อกี้นะคะเจอคนวิ่งผ่านสองรอบ อยู่เต้น
ครับก็ตอนที่เดินลงมาก็เจอไปสองรอบแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจุดจบมันอยู่ที่ชั้นไหน เราก็จะมาเดินไปเรื่อยๆครับ อัดมาให้ท่านผู้ชมดู โอ้ยตกใจ
คือตอนนี้รุ้นกันตัวเกร็งมากเลย
เฮ้ย โอ้ยตกใจ ตกใจเลย
ชั้นเจ็ดสิบแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ยพระเจ้าโจ๊ก พระเจ้าโจ๊กโซคูใช่ไหม
ลุ้นกันเหนื่อยนะ
ไม่รู้จุดจบมันอยู่ที่ชั้นไหนนะครับก็ต้องดูกันต่อไป อืม อืม จะจบไหมเนี่ย อุ้ย
อะไร
เสียงด้วยนะ
โอ้ย มันลุ้นไป เจ็ดสิบสี่แล้ว อีกไม่กี่ชั้นก็จะถึงแล้ว
เดินมาแล้วเจ็ดสิบชั้นครับ
นี่ถ้าเป็นของจริงนี่คือ คง โอ้ยปวดขาตายอะไรอย่างนี้
อีกสามสิบชั้นเป็นไร
โอ้ย
เอ้ยอยากเล่นต่อแล้ว <laughs> อะไรนี่
ไม่ได้เราต้องเป็นผู้พิชิตเกมนี้ แต่ที่ไม่มีใครเคยเล่นจบ
เพื่อทุกคน
ไปแล้ว
เฮ้ย
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวก็มี
โอ้ย เหนื่อยแล้วเนี่ย
อุ้ย
อะไร
เชี่ย
อะไร
What the fuck What the matter เย้ กูเจอจุดจบแล้ว
เอ้ยเอามาไปกินอะไร
ไม่ไม่เมื่อกี้ฉันเที่ยวอะไรวะอีมันมองตามด้วย
เอ้ย
เมื่อกี้ฉัน
นี่ถ้าขึ้นกลับไปเจออะไรไหม
ไม่ไม่ไม่เจอหรอก
เยี่ยมมากเลย
ชั้นที่แปดสิบนะครับเรา clear แล้วครับจังหวะนี้เราจะมาดูฉากจบด้วยกัน
อ้ายติดตามกันได้ไหม
อุ้ย
เดี๋ยวเราช้าช้าช้า
เราจะมาดูฉากจบด้วยกันนะครับ
อะไรอ่ะ
นี่ไงไอ้หน้าหน้าเนี้ย
น่าคนเนาะ
Yes sir
เอ้ยไม่รู้ได้ไหม
เดี๋ยวที่ช่วยไกด์ ทีนี้เราก็จะ เอาไงดีครับเอาไงดี ผมท่านผู้ชมครับจังหวะนี้
ไม่อยากดู
พิธีกรไม่ดูหน้าจอแล้วพิธีกรจะกดเดินให้เพื่อนผู้ชมดูเป็น
โอเค
อย่างเดียว
โอเคเราจะหันหลังกลับแล้ว มันปิดเกมไปแล้ว ไอ้เกมในมือเขายาวเลยนะ
ไม่บอกเลยมันเป็นเป็ด
จริงเหรอ
เอ้ย
โอ้ โอ้ยนี่อัดอัดกันแล้วใช่ไหม
เอ้ย เหี้ย